สบายดีพี่น้องพบกับกาน้าอีกเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมามา มาเยี่ยม ญาติพี่น้อง อยู่บ้านสมสนุกเด้อพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้ก็ติดกับฝั่งของเฮาสิไปรีวิวแคมป์ของเลยพี่น้อง ที่เฮาย่างลงไปกับ เป็นวัดเลยพี่น้อง เพิ่นก็ประกาศ ว่า เดี๋ยวเฮาสิไปรีวิวแคมป์ของ ไปให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวย่างลงไปเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแคมป์ของ สบายดีกล้องนะ
อะไร
ไปแคมป์ของก่อน <laughs> พาน้อง ร้านไปลิงแคมป์ของก่อน
มาโย มาโย
เขาจัดการ
ขึ้นมาโย นี่
เป็นบุญบอกว่า อันนั้นก็แคมป์ของพี่น้อง
หลายอย่างมีหลายทัศนะ แต่มันเป็นการแสดงออกแล้วเป็นเสียงมาเป็นนั่นเจ้าเป็นมา
อันนี้รถจกว่ารถจก
เขาต้องเกิดของโลกในสุดนะก็จะว่าตัวเรื่อง ยังเพิ่นเนาะพยายามแสดงคุณงามความดีต่างๆกัน
วัดกระติกแคมป์ของพอดีเลยพี่น้อง ทางนี้เป็นวัด
ที่ยังไม่ได้แล้วนะฮะมันแล้วไป
ทางปลาสลาม
อันนั้นก็เป็นฝั่งไทยเด้อประเทศไทยพี่น้อง ประเทศไทยอันนี้ เป็นจังหวัดมุกดาหารเด้อพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขตติดกับมุกมุกดาหาร
สบายดีพี่น้อง
เป็นได้แคมป์ของอ้วน อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแคมป์ของ อันนั้นก็เป็นเครื่อง เขาดูดเอาแห่เอาทรายเลยพี่น้องแห่ทรายสีมา เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน อันก็เป็นเฮือ โอ้แคมป์ของอ้วน
มัน
แคมป์ของเป็นจังหวัดมุกดาหารนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเฮือที่ซุม เขาเจ้าหา จับปลาพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องดูดแห่ดูดทรายที่ขึ้นมาจากแคมป์ของนะพี่น้อง
ทางปลาสลาม
ไปปะไปเบิ่ง
อะไรอะไรทางปลาสลาม
ใช้ปลาสลาม ปลา
ทางมัน
สลามมันอยู่กับอันนั้น สลามมันอยู่กับ มันติดกับทะเล สลามมันอยู่ปลาน้ำเค็มมันน้ำจืดบ่มีปลาสลามเด้ออ้วน มากับหลานพี่น้อง มาลิงแคมป์ของ
ปลาน้อยบ่อยู่เนี่ย เสียงป่าเรา
เฮาก็สิได้ย่างลงไปพุ่นเด้อพี่น้อง ย่างลงไป ใกล้ๆเลยพี่น้อง <laughs> วัดลงทางลงลงได้บ่วัด
ได้
ระวังเด้อระวังเด้อระวังภาระล้มเพื่อ โอ้ เป็นแคมป์ของเลยแหละพี่น้อง อืม อันนี้ก็เป็นทรายที่เขาเจ้าเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแหละพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดได้คือกันเด้อพี่น้อง คันไผเฮือนอยู่แคมป์ของก็บ่ต้อง บ่ต้องไปซื้อทรายคันเรามีรถก็ไปแก่เอา แก่ขึ้นมาจากแคมป์ของแล้วก็ได้พี่น้อง
ตกเอา
ทรายนี่สามารถเฮ็ดเฮือนได้เด้อพี่น้องนี่
แกมกองได้
แคมป์ของบรรยากาศดีๆพี่น้อง ลมพัดมาแบบทะเลเลยพี่น้องกะหน้าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อทะเล
คน คน
แคมป์ของกับบรรยากาศดีเด้อพี่น้อง มากับหลานพี่น้อง เฮ้ยโอ้โทษโทษโทษโอ้ไปเตะ แข่งหลานพี่น้อง บรรยากาศดีเนาะอ้วน
อืม
ดีคือทะเลเลยพี่น้อง
อืม
<laughs> กะหน้าก็อยากไปอยู่ไทยฝั่งไทยพี่น้อง
อยาก
จะไปลิน
จะไปเล่นบุญ
ชมบรรยากาศทะเล ถ้าด่านเปิดก่อนพี่น้อง ถ้ามียา มีวัคซีน
ดินตัวเอง
ป้องกันโควิด <laughs> ด่านคือสิเปิดไวๆเนาะ
เรือ
ก็น่าก็จะให้พยาธินี่หายๆไปไวๆพี่น้อง เพราะว่าไปไสมาไสก็ลำบากนะพี่น้อง โควิด สิบเก้า
ตกองก็เป็นไร
บรรยากาศแคมป์ของพี่น้อง ลมเย็นๆเลยพี่น้อง ทราย ทรายที่เขาดูดมาจากแคมป์ของพี่น้อง เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้พี่น้อง โอ้ แห่อยู่นี่เนาะ เด่นพี่น้องแห่ แห่
น้ำปลา
แห่นี่สิเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮือนพี่น้องมาใส่ผสมกับปูนเทเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานโอ้
เฮ้ย
แห่พี่น้อง เป็นหินแหละ หินงามเลยพี่น้องโอ้
เนี่ย
น้ำก็ชวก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 โอ้ยอยากลิ้นเด้พี่น้อง <laughs> อยากโดดเรื่องลงไปลิ้นนะ
อ่า
สวะสวะนี่เป็นคือตะฝั่งคลองเด้อพี่น้อง คลื่นคือสิบ่ส่ำทะเลเนาะทะเลหลายกว่านี้บ่ อืมทรายนี่พี่น้อง ทราย ลงบ่อ้วน
เจ้าเลย
ฮะ
เจ้าเลย
อ้าวว่าอยาก บ่มีเสื้อส่งเสื้อเปลี่ยน
ปลาอยู่เรือ
ไปอ้วน ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านสมสนุกเด้อพี่น้อง แก้งกระเบา เดี๋ยวเราก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง มาชมบรรยากาศ แคมของเด้อพี่น้อง เราก็จะได้ขึ้นไป อันกระทางที่เฮาขึ้นไปพี่น้อง มันสั้นลงมาเด้อพี่น้อง ย่างขึ้นนอนก็สิลอยขาหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อืม นั่นน่ะ
ไปปะ ไปไป กะน้าก็ย่างขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เมื่อยบ่อ้วน <laughs> ย่างขึ้นตะพัง ลอยขาพอสมควรพี่น้อง
เมื่อ เอาก็เอาไปเบิ่งเรือ
<laughs> ตัวนั้นก็เป็นกองหินเด้อพี่น้อง กองหินกองหิน วัดศรีวิไล ไชยราม เมืองจันทบุรีเอ้ยอย่าไปลิ้นป้ายอ้วน อย่าไปต้องป้าย บ้านศรีวิไล เมืองไซบุรีเนาะแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง เส้นทางนี่ก็เป็นเส้นทางที่ ไปบ้านบ่าวแพนแหละพี่น้อง <laughs> ไปบ้านบ่าวแพนแต่เก่าก็เป็น ไปบ้านบ่าวแพนบ้านท่าเดือแม่นละสามารถไปเส้นทางนี้ได้ก็ได้
ไอ้ฉันว่า
เพิ่นก็ไป
บัวแต่ละเพชร
บ้านก็เส้นทางนี้แหละพี่น้อง
บัวแต่ละเพชรไอ้
อันก็เป็นอ่าวเด้อพี่น้อง ที่เพิ่นย่างมาเสื้อสีส้ม เป็นอ่าว ก็น่าญาติญาติหลายพี่น้องญาติพี่น้องหลาย <laughs> ไปไสก็มีแต่พี่น้อง อันนี้ก็พ่อ อันนี้ก็เป็นเหล้า ที่เขาดองไว้ เวลา ประเพณีลาวนะพี่น้องเวลาแขกคนหรือว่าพี่น้องมาเยี่ยมแล้วก็ต้องมีเหล้า เขาผู้ใหญ่เขามาตั้ง พอเป็น พี พี ที นะพี่น้องมันเย็นด้ามเจาะด้ามหยังแล้วก็ กินนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหลานติดกับพ่อขนาดพี่น้องไปติดกับปู่ขนาดไปไสก็บ่ไปฮอดโรงเรียนนะก็บ่ไปโรงเรียน
ด้วย
<laughs> โอ้อยากไป หัวมันก็เป็นจุกนี่เด้อพี่น้องมันมีจอมอยู่นี่คนแบบเนี้ยไปวัดยาพ่อจนผูกกับแขนเอาปกติเขาจะมีจอมทางกลางนะพี่น้องแต่นี่มีจอมทางหน้าเลย
เออโอซาไปบอก
มีจอมทั้งทั้งนับนี่ทางขมอมเลยพี่น้อง มื้อหน้าไปโรงเรียนเดินยินบ่อย่าขาดโรงเรียนอ้วน อืม
ขออ้าว
อ่าเฮาก็มีบรรยากาศมาหลิงแคมคลองพี่น้องมีโอกาสก็เลยถ่ายวิวสวยๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็น่าขอลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาน่าด้วยพี่น้องแล้วก็ฝากติดตามช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว
หอย หอยอยู่ทะเล
น้องลุงคนน่ารักแม่น้อยพ่อวันน้องนัทแล้วก็พ่อวันทีคีเอสน้องนะสาวนอมพาแซ่บอ้นมหาไซแล้วก็สาวบ่าวแพนสาวนุก
อาเผ็ด
บ่าวแพนพาเพลินเด้อพี่น้องบายบายคลิปลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย
เนื้อเผ็ดเนื้อเผ็ด